มาให้พวกเราเข้าใจว่าญาณทัศนวิสุทธิที่ว่าความเห็นบริสุทธิ์นั้น ที่เกิดขึ้นนั้นเกิดขึ้นยังไงคือเห็นอริยสัจ ทั้งสี่สัจจะพร้อมกัน คือเปรียบอุปมาเหมือนที่เราตามประทีปอะไรต่างๆอย่างแรกคือเมื่อเราจุดไฟแสงสว่างปรากฏขึ้นแล้วความมืดก็หายไปแสงสว่างปรากฏขจัดความมืดให้หายไป แล้วข้อที่สองคู่ที่สองก็คือในเมื่อแสงสว่างปรากฏต่อมา น้ำมันที่เราจุ่มลงไปนั้น ก็โดนเผาผลาญไป แล้วก็ไส้นั้นก็หมดไปด้วยอันนั้นเหมือนกับการทำกิจ ของมรรคญาณที่เกิดขึ้น อริยสัจสัจจะทั้งสี่ที่เกิดขึ้นทำกิจนั้นพร้อมกัน ในชั่วขณะเดียวกันคือขจัด ความสว่างขจัดความมืด ไส้ ของ ตะเกียงหรือว่าประทีปนั้นก็หมดไปแล้วก็น้ำมันที่เราใช้เป็นเชื้อเพลิงนั้นก็หมดไปด้วย ถูกใช้ไปด้วยในลักษณะที่ทำกิจสี่อย่างพร้อมกันไป อันนั้นคือความเห็นแจ้งในอริยสัจทั้งสี่ที่ปรากฏ ต่อไป เมื่อมรรคญาณเกิดขึ้นแล้ว เมื่อมรรคญาณเกิดขึ้นอันนี้เรียกว่า เป็นความดับจริงๆคือดับแล้วก็ทำลายกิเลสจริงๆไม่ใช่ของหลอกๆถ้าถึงตรงนี้แล้ว แต่ที่ผ่านๆมาที่บอกว่าดับดับดับอะไรนั้นเป็นของเก๊ของปลอมแต่ถ้ามาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยอาจารย์ก็จะรู้ได้ทันทีว่าอันนี้เป็นของจริงๆแล้วเวลาที่ดับนั้นก็ไม่มากอย่างที่ ทุกๆคนเข้าใจกัน คือเป็นศัพท์ทางภาษาบาลี อันนั้น เร็วเร็วมากเร็วมาก เปรียบไม่ได้กับ วินาทีหรือนาทีอันนั้นคือเร็วกว่านั้นอีก เมื่อสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นคือมรรคญาณเกิดขึ้น แล้วต่อมาก็จะเป็นผลญาณ เป็นผลญาณที่จะเกิดขึ้นตามมา คือในชั่วขณะที่ทำกิจสี่อย่างพร้อมกันชั่วขณะแป๊บเดียวแล้วก็จะดับอีกช่วงหนึ่งต่อช่วงกันมาก็จะเป็นผลญาณที่เกิดขึ้น ซึ่งผลญาณเกิดขึ้นนั้น จะแตกต่างกัน ซึ่งอาจารย์บอกว่าในรายละเอียดนั้นอาจารย์จะไม่พูดมันมีมันทบุคคลติขาบุคคลอะไรอีกเยอะแยะอันนั้น จะมีส่วนที่ต่างกันออกไปอีก อันนั้นอาจารย์บอกว่าจะไม่พูดถึง แล้วอาจารย์ก็บอกต่อไปว่า โยคีผู้ปฏิบัติเนี่ย เมื่อปฏิบัติมาถึงตรงนี้กิเลส สามตัวก็จะโดนทำลายไป โดยเด็ดขาด ตอนนี้จะเป็นสมุจเฉทประหารคือสักกายทิฏฐิ ความถือตัวถือตนวิจิกิจฉาความลังเลสงสัยคุณพระพุทธพระธรรมนรกสวรรค์ก็ตามหายหมด แล้วก็ศีลพัตตปรามาส คือความยึดมั่นในศีลพจน์ต่างๆพิธีกรรมผิดๆต่างๆอันนี้จะไม่มี แล้วก็อปายคมนียะ อปายคมนียะคือเหตุที่จะทำให้ไปอบายภูมินี้ก็ละได้ มันจะมีอปายคมนียะ กามราคะกับอปายคมนียะปฏิฆะ ที่ลดสาเหตุได้เพราะว่าตัวนี้จะทำให้ไปอบายภูมิแต่ว่า เมื่อ มรรคญาณ คือผู้ที่ได้ผ่านมานี้เนี่ย คือเป็นโสดาบันแล้วคือจะผ่านผลญาณไปแล้วเป็นโสดาบันแล้วเนี่ยจะสามารถประหารตรงนี้ได้โดยเด็ดขาด ฉะนั้นจึงไม่ต้องไปเกิดในอบายภูมิอีกแล้ว เท่ากับเป็นการปิดประตูอบายภูมิไป โดยปริยาย อันนี้อาจารย์ต้องเทศต่อครับ คืออาจารย์ก็พูดมาถึงว่ามรรคญาณผลญาณต่อมาก็เป็นปัจเจเวกขณญาณอีกทีหนึ่ง ก็ จะพิสูจน์หรือทบทวนพิจารณากิเลสที่ได้ละไปแล้ว อันนั้นบางคนอาจจะมีพหูสูตรมีความรู้มีอะไรมากมาย ก็อาจจะคิดนึกพิจารณาไปต่างๆแต่จริงๆแล้วอันนี้ก็อาจจะเป็นสภาวะที่หลอกได้เหมือนกัน ยังไม่ใช่จริงเสมอไป แต่จริงๆแล้วมีคนอีกกลุ่มหนึ่งคือ ก็รู้ตรงนั้นกำหนดตรงนั้นแล้วเข้าใจตรงนั้นแล้วก็พิสูจน์หรือทดสอบก็รู้ตรงนั้นจริงๆว่าละได้แค่นั้นแค่นั้นจริงๆ พอ รู้ตัวขึ้นมาก็ยังกำหนดก็ยังทำต่อหรือกำหนดต่อ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ยืนยันว่าจริงๆแล้วคนพวกนี้น่าจะได้ของจริงมากกว่า หรือบางครั้งอาจจะคิดนึกนำพระไตรปิฎกอรรถกถามาเปรียบเทียบมาดูมาอะไรมาต่างๆจริงๆบางครั้งอาจจะกลายเป็น ความฟุ้งซ่าน ไปโดยที่เราไม่รู้ตัว อันนั้นก็เป็นสิ่งที่อันตรายเหมือนกัน แต่ลักษณะ ของญาณนี้เนี่ยไม่เข้าข่ายในลักษณะที่เปรียบอย่างนั้นแต่จริงๆเนี่ยคือพิจารณา ข้างในคือกิเลสที่ตนเองเนี่ยละได้หรือไม่ได้ในช่วงขณะที่มรรคญาณ เกิดขึ้นหรือผลญาณแล้วก็ลงมา ปัจเจเวกขณญาณ อันนี้ถือว่าเป็นมาโดยลำดับ ถ้าคนไม่เข้าใจก็จะไขว้เขวว่า ไปพิจารณาตรงโน้นตรงนี้ที่โน้นที่คัมภีร์โน้นที่คัมภีร์นี้หรือที่ใครคนใดคนหนึ่ง อันนั้นไม่ใช่จริงๆแล้วอยู่ในนี้ไม่หนีจากนี้ไม่หนีจากหลักอันนี้เลย อันนั้นเป็นความเข้าใจที่ถูกต้อง ถ้าคนเข้าใจนอกเหนือไปอย่างอื่นแล้วก็ ไม่เข้าหลักอันนี้ พอ ผ่านญาณ16เรียบร้อยมาถึงปัจเจเวคขณญาณผ่านเป็นที่เรียบร้อย สมาธิญาณก็จะกลับมาอาจารย์เปรียบเทียบเหมือนขบวนรถไฟที่เสียงดังตู้แช่ตู้แช่นั่นแหละคือขบวนรถไฟ ที่อาจารย์เปรียบเทียบเมื่อไปถึงที่หมายแล้วก็กลับมา คือกลับลงมาที่เดิมแต่จริงๆแล้วไม่ลงไปถึงนามรูปปริเฉทญาณปัจจยปริคหญาณสมัตนญาณไม่ใช่ลงมาแค่อุทยพยญาณอย่างแก่ คือญาณที่สี่ คือลงมาถึงแค่ญาณที่สี่เรียกว่าอุทยพยญาณ ตอนนี้ พอผ่านเป็นที่เรียบร้อย อาจารย์ก็จะให้ อธิษฐานดับ มีการอธิษฐานดับคือดับบ่อยๆหรือบางคนฝึกบ่อยๆอาจจะดับได้ หลายนาทีเป็นชั่วโมงหรือหลายๆชั่วโมงก็ได้อันนั้นเรียกว่า พละชวนะหรือการเข้าพละสมาบัติ นั้นเป็นการต้องอาศัยการฝึกด้วยเช่นกัน แล้วอาจารย์ก็พูดโยงมาถึงว่าจริงๆแล้วเนี่ย เราไม่ต้องปรารถนามรรคญาณอีกแล้วหรือไม่ต้องปรารถนา มรรคผลนิพพานก็ได้จริงๆแล้วเราลงมือกระทำเอา เพราะว่าปกติสาวกนั้นจัดอยู่ในจำพวกเนยยบุคคลคือผู้ที่แนะนำได้ กลุ่มของบุคคลพวกนี้เนี่ย ถ้ามีความประสงค์ ในเรื่องของพระนิพพาน ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปปรารถนาหรืออาราธนาเอาไว้ ไปหาอาจารย์วิธีการต่างๆแนะนำถูกต้องแล้วเข้าปฏิบัติเมื่อเข้าปฏิบัติแล้ว ก็จะสามารถดำเนินไปสู่ทางพ้นทุกข์ได้ เมื่อพูดมาถึงตรงนี้อาจารย์ก็ยกตัวอย่าง เข้ามาประกอบถึงว่า จะมีอยู่จำพวกหนึ่ง ที่ปรารถนาพระนิพพานแล้วจะได้ก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอันนี้คือสร้างบารมีมาแล้วก็ปรารถนาอันนั้นได้แล้วก็พระปัจเจกพุทธเจ้า อันนี้ก็ได้แล้วก็พระ อัครสาวกแล้วก็มหาสาวกอันนี้เป็นสาวกพิเศษส่วนเรานั้นเป็นปกติสาวก ฉะนั้นถึงจะปรารถนายังไงยังไงก็ตามถ้าไม่ทำ ก็ไม่มีโอกาสถึงแน่นิพพาน ฉะนั้น อาจารย์จึงบอกว่า ไม่ต้องปรารถนาแล้วลงมือทำ หรือหาอาจารย์ที่ดีแนะนำถูกต้องวิธีการถูกต้องก็สามารถเข้าสู่มรรคผลนิพพานได้แล้วอาจารย์พูดทิ้งท้าย ไว้ ก่อนจะจบว่า จริงๆแล้วเราทำกันอยู่ทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ยไม่ว่าพระหรือฆราวาสเนี่ยปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานเนี่ย ถามว่าเราขาดทุนหรือว่าได้กำไรอะไรต่างๆไหม จริงๆแล้วถ้าเราไม่ได้มรรคผลไม่ถึงมรรคผลนิพพานนั้นมันไม่เป็นอโหสิกรรมคือไม่สูญเปล่าหรอก ไม่เป็นอโหสิกรรมถึงแม้ ชาตินี้เราจะไม่ได้ แต่ว่าเหตุปัจจัยที่เราสั่งสมอบรม ในเรื่องของวิปัสสนาซึ่งถือว่าเป็นวิปัสสนากุศล ซึ่งถือว่าเป็นกุศลสูงสุดอันจะนำให้บุคคลนั้นได้บรรลุมรรคผลในชาติต่อๆไป บางครั้งบำเพ็ญมาแก่กล้าอาจจะ1ชาติ2ชาติ3ชาติ4ชาติในที่สุดก็ จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยสามารถนำบุคคลผู้ปฏิบัติถูกต้องเนี้ย ให้เข้าสู่มรรคผลนิพพานได้เช่นกันฉะนั้นไม่เป็นการสูญเปล่า